สวัสดีครับพบกับ MagiaKZ Channel ครับผมวันนี้คลิปไฟตัวบัตตัวเกมการ์ดอะไรนะกันดั้มนะครับผมเป็น deck ใหม่นะ deck ใหม่ไหม deck เก่า deck ตั้งแต่ meta เดิมทีนะครับผมที่ใส่การ์ดใหม่มาตั้งหนึ่งใบ นะครับผมเป็นขาวฟ้านะครับแล้วก็วันนี้เรามาเจอกับบาบาทอสที่อัพตัว GD มาแล้วนะครับผมแนวผมเนี่ยมีแต่ไอ้บาบาทอสที่เป็น starter ยังไม่มี GD เลยนะครับผมเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน ต่อครับคนเริ่มก่อนชึบชึบ
ครับ
5ครับเป็นผมเริ่มหลังแล้วกัน
เริ่มก่อนสินะ ไม่มีกราฟ
คลิป
3 4 5 6 ทั้งหมด
เป็นเด็กที่ผมโดนยำมาเด็กนี้
1 2 3 4 5 6อ๋อรอบชิง
รอบชิงโดนยำแบบเละ
ต้องวางตรงไหนถึงจะเห็น
เห็นแล้วตรงนั้นก็เห็น
ตรงนั้นเห็นไหมเขาเต็มตัวครับผ่านเลย
ใช่ จั่ว เกรสครับผ่านเลย
ถ้าเต็มตัวครับ ไปสอง ผ่านเลย
ครับจั่ว ลงครับผ่านเลย
ถ้าเต็มตัวครับ ตรงนี้ ใจหนึ่งครับ
เห็นครับ
ตี ตีตี ผมขอทิ้งใหม่ๆเลย
โอเค <laughs> ใส่มาก็ทิ้งเลย
เดี๋ยว ใจสองลง ลูฟิตแล้วผ่านเลย
นี่ครับไม่เป็นตัว น้ำมะคมมา
ตามเซิร์ฟสุดๆ
จริง
เออ
รอมูโรครับ นอนดูฟิตไหมเพลงนี้นอนดูฟิต
ตัวดีจริงๆปล่อยครับ
ชึบเอา5ตีนี้เลย เจ็บ2 3ตีบ้าน โอเคเดี๋ยวตัวนี้วิ่งมาตีอยู่แล้วตีไปให้มันบล็อกเลยเดี๋ยวเราเสียตัวนี้ตีบ้านตีบ้านตีบ้านโอเคโอเคโอเคผ่านเลยดีแทน
ถ้าเป็นตัวครับ โดนปู
ใช่แล้วตอนนี้บอดี้เอาปูสวนไหม
เอาปูสวนผมก็ขาดทุน
ใช่แล้ว ปูก่อนได้เปรียบเสมอ
แค่แล้ว แต่สองครับ
ครับผม โอเค
เอาสองสี่
สี่จะไป
แล้วผ่านเธอเลย
เรียบร้อยแล้วครับ
มีปูอีกใบไหม
ปูอีกใบหนึ่งเอาปูเลยแล้วกันยอม3ตีบ้าน
ตกใจนะเอาตรง บล็อกครับ
ครับเจ็บ3
3
ชิบลงทิ้งเลย
เอ๊ะ
อ๋อโทษทีครับผมตีบ้านก่อนตีบ้าน ชิบโอเคแล้วก็ยิงบ้านเกอร์นะจ่ายหนึ่งเกต จ่ายหนึ่งลงมาเลย
โดนผูกบอร์ดแล้วโดนตั้งบอร์ดด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว จะบอกว่าตัวเองเป็นม่วงฟ้าม่วงก็เถอะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นการม่วงเลย
จริงครับ
<laughs> โอเค
สาม เขาจะรับผมหรือเปล่า
โอเค
นอน
โอเค
ถ้าตรงนี้ผมจะโดน ก็ต้องเอาผูกออกเหรอ
เสียงรัฐบาลเข้าด้วย เรดิโอใหม่ไม่เก็บเสียง
ตรงนี้สามเลย
จริงๆของเราไม่เก็บเสียงเหมือนกัน
ต้องแย่แล้วอะ
แย่แล้ว
แต่ว่าถ้านี้ออกไม่ผูกมันจะบัฟตรงนี้สองตัวก็ได้แต่ไม่เสียผู้
ใช่แล้ว ต้องเลือก
ต้องเลือกอะ มือกี่ใบนะ
มือสองใบ
มือสองใบเหรอ
จะหมดแล้วลงไปหมดแล้ว
ถ้าผมผูกให้เขามาผูก ตรงนี้ เป็นสองตัว ลองดูว่าตียัง
โอเคครับ
จบเลยแกครับ
โอเคผ่านเลยเนาะ ครับ โอเคอ่ะสามตีบ้าน ตีบ้าน กัด ชุบ ไปสวยๆเจ็บอีกหนึ่ง เยี่ยมคอพิส
ได้เลยครับ
คนนี้สี่ สี่เทปผูกก่อนแล้วกัน
โอเคจริงไหม
แล้วก็ปิ่งเลย อะไรครับ
ต้องคนขับตรงนี้
โอเค
ถ้าไม่คนขับแล้วก็ ตายแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวขับแล้วก็จะระเบิดเลยนะ
จะระเบิดแล้วนะ ระเบิดจริงครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ก็
เขามารอ
โอเค
ครับ
เอาหนึ่งตัวครับ อ่ะห้าตีบ้าน
ปล่อยเบา
โอเค สามตีบ้าน สี่ตีบ้าน ห้าตีบ้าน
ออก
แตกไหมโอเค
แตกครับ ออกสาม
ได้คู่
หนึ่งคู่แตกเลย
ไม่มี ลง แป๊บหนึ่งนะต้องลงคนนี้ก่อน บาทอสแล้วก็บาทอสคนนี้ ตัดสีบาบาทอสคนนี้เอาไว้บวก1ผ่านเลย
คืออยาก ได้แล้ว
GG
GG ครับ เล่นได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้ก็เทียบกัน
GG โอเค
ตายอยู่ดี
ไปดี โอเคครับอีกเกมหนึ่งเกมนี้เป็นฝั่งบาบาทอสเริ่มก่อน
เงียบ เอาตัวเจอเลย
คึบคึบชึบคึบ
เริ่มหลัง
มันก็ได้แหละแต่มันก็มี curve น้อยแหละ รีไปจะบิดกว่าเดิมไหมนะ
ลองบีลองรีไหม
รีแล้วกัน แปลกๆมีโทเค็นทอกิกอยู่ใน deck ด้วย
นะครับ
ครับตัว โอเค
ผมเริ่มหลังสินะ
ครับ ก่อนนะเปิด พาเลย
ก็เลยตัวพี่ผ่านเลย
จบครับ คู่นึงพาเลย
ก็เลยตัวพี่ ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
กำลังงงอยู่
สตันอยู่ตัว ผ่านเลย
กำลังจะถาโถมเรา
การสถานผม
เราก็ยื้อ เราก็จะโดนปุ่ม ตรงนี้
ปู
อะไรครับ
จบครับ อ่ะสี่สามตีบ้าน
ทางบล็อกครับ
อ่ะไปปู
ตรงนี้แหละนะ
โลแล้วกันนอน ตัวนี้ตีบ้านไปเลยก็ดี ตีบ้านแล้วกัน
แต่ครับ
โอเค ตีบ้าน
โร่เหมือนกัน
ตีบ้าน
ครับ
จบ ผ่านเลย
ก็แต่ก่อนเลย สี่ครับ
ครับมันคือ โอเค
แล้วก็ลิงก์เลยนี่เด้ง
ครับ
แล้วก็มีนี่ครับตัวแทนสอง
โอเคจะไปสอง
แล้วก็มีเขตนี้ครับ
ครับ
ผ่านครับ
ตัว
ไม่กินบ่อยเลย
ตัวนี้มันเลย มาแล้ว
เข้าเทิร์นจั่ว อี
โอเค
ตีลง
คู่สินะ
ตัวเองอันน่าด่วนอยาก เล่น
Another one Another one
ไม่อยากเล่นจังเลย ผ่านก่อนแล้วกัน
จัว
ปามุโรเลย
ใช่แล้วเอาโลกเลย นอน
ตอนไหน
นอนนี่แหละ
ไป
ไอ้ทุบเลย
ตายแล้ว
อันนี้ค่าทิ้งโอเคครับ โดนใบหนึ่งครับไม่มีตีบ้าน2 4 4
เดี๋ยวก็
มาเลยดีแค่ ไหนคัดหน่อยในบีทีสีม่วง
มีหรอ ตาเตอร์หรือเปล่า
สตาร์เตอร์หรือเปล่า
ไปตรงนี้ จบแล้วครับ
จบแล้วครับจบแล้วครับเชฟ
จบแล้วครับเชฟ ไม่ขอ เงียบ เงียบ
ครับยก
ยกครับ แล้วก็ ตีปูเลย
โอเคเราได้แล้ว
โดนไป3แล้วก็ปัดเลย
ไม่มีเบสสินะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเบสสินะแล้วตีบ้านเลยครับ เห็นเปล่า เฮ้ยสไตล์แพ็ค ยังไม่จบอย่างนั้น ไม่นอนแล้ว
บล็อกจ้ะ
โอเค
จะโดนอะไรไหม
โอ้แล้วกัน ยิงหนึ่ง หนึ่ง 2 2 1ผ่านแล้ว
ถ้าเป็น ตรงนี้เจ็บ ตรงนี้เจ็บ 2ไม่พอนะ
ไม่พอนะถ้าดูนี้ไม่พอนะขอบ้านมายันหนึ่งใบ
ไม่พอ ไม่มีครับจะปลูกครับ
โอเค
เอานี้อ่ะ อันนี้ทิ้ง
โอเคได้
ถ้าไม่พอเขาไม่ตีครับ
ใช่
บวกนี้
โอเค
ได้แล้วครับเลย
โอเค จีไปด้วยกันครับ ตัวของอ่ะ
นี่จะบอกว่า
จึ๊บ <laughs> ได้เล่นจากหนึ่งใบได้เล่นใช่ไหมตีบ้านเหรอตีบ้านเหรอไม่มีอะไรโอเคโอเค
บอกก่อนบอกก่อนบอกก่อนอ่า
โอเคครับผมก็เป็น aggro ตีนะครับผมจริงๆก็รู้สึกว่าแบบดูเท่าที่เราดูมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากแบบคลิปตอนที่มันเป็น starter เลยนะครับผมก็คือสองวันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะโอเคก็เข้าใจง่ายนะผมเป็น aggro ที่แบบมาแบบลงลงตีตีนะถ้าเกิดอีกฝ่ายลงบอร์ดมาสวนเราเราก็แค่ ping ตัวนอนแค่นี้เลยนะครับผม deck เข้าใจง่ายมากเนาะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมยังไงเดี๋ยวไอ้ deck นี้มันต้องไปหาแบบแนวที่แบบน้อยกว่านี้นะหมายความว่าเจอ deck ที่แบบอยู่ในแบบ timing เดียวกันเนาะ deck นู้นอีกฝ่ายเป็น deck ขาวนะครับผมเป็น timing กลางเกมถึง late game ก็เลย คิดว่ายังไม่ได้ทำงานของไอ้ตัวพวกนี้เลยตายก่อนเนาะโอเคครับผมไงขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ